หัวเราะดิ ชอบ
กลัวด้วยชอบด้วย
หัวเราะให้กระต่ายฟังหัวเราะให้กระต่ายฟังนะ หัวเราะหัวเราะให้มันฟังเลยหัวเราะหัวเราะ กลัวก็กลัว
เราก็กลัว
อีต้องมาดูมันวิ่งนี่มาดูมันวิ่ง
มันกลัวด้วยนะ
ไม่กลัวหรอก มันหัวเราะพี่เอ๋ไม่กลัว เฮ้ย เฮ้ย ใครหัวเราะให้มันหัวเราะใส่กระต่าย มาเร็วมาเร็วกระต่ายมานี่เร็ว ระวังล้มจะดีใจอะไรขนาดนั้น ครับ มานี่มานี่ กระต่ายมาหาโต้เร็ว เรียกกระต่ายมาหา ยี่ดูป้าเอ๋เปิดออกแล้วเห็นไหม <laughs> โอ้ย <laughs> วันนี้นี่แม่มาแม่ หัวเราะใส่มันเลยไม่ต้องกลัวหัวเราะ หัวเราะใส่เลย มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วเหลือแต่สีขาวนี่ไง